โอ้โหดูไม้ใบสวยๆฮะนะ ใบหงิกหงิกงองอใบเล็กๆเนี่ยนะ รู้กันไหมเอ่ยว่านี่มันคือใบอะไรนะ น้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นนะ เดี๋ยวพามาดูฮะว่า ต้นนี้มันคือต้นอะไร
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้พามาดูไม้แปลกกันมั่งนะฮะนะ นี่ก็คือต้นฤาษีผสมนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่โชว์ใบสวยงามนะ ที่ร้านคุณโน้ตนะฮะนะ นี่ก็จะมีอยู่รอบข้างนี่เป็นน่าจะเป็นนะออมนาคก็เนี่ย ออมนาคแล้วก็อันนี้ภูฉลุ นะก็ถือว่าเป็นไม้ประดับใบสวยนะ และที่โดนตาโดนใจนะเล็กเพราะเพิ่งเคยเห็นวันแรกนะนี่ก็คือ ต้นฤาษีผสมนะ เราเคยแต่เจอฤาษีผสมที่มันใบใหญ่ๆใบกลมๆใบคล้ายใบหูเสือ นะ อันนี้ก็โหถือว่าแปลกเหมือนกันนะเพิ่งเคยเห็นจริงๆก็เก็บมาฝากกันนะเผื่อใครสนใจไม้ประดับที่ ใบสวยๆแบบนี้นะ ก็เป็นไม้ประดับที่สามารถปลูกได้ในแดดนะ ไม่ใช่รำไรนะนี่กลางแดดได้นะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยฮะโดยการเด็ดปักชำเนาะ เด็ดปักชำได้นะ วันนี้สนนราคาที่กระถางละ50 บาทเท่านั้นเองนะ นี่50 บาทนะถือว่าน่าสนใจนะเนี่ย เอาไปปลูกไปเพาะขยายพันธุ์ได้อีกเยอะแยะเลยนะใครที่ชอบเลี้ยงไม้เล็กๆสวยๆใบแปลกๆเนี่ย วันนี้น้าเล็กก็พามาชมกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ฮะสำหรับไม้แปลกวันนี้ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ